ประชาชนกำลังจะตาย แต่นักการเมืองอยู่ดีกินดี อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าประเทศเวเนซุเอลาเคยมีเงินเฟ้อมากถึงหนึ่งล้านสามแสนเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันสิบแปด บวกกับการคอร์รัปชันการบริหารที่ผิดพลาด การล็อกผลการเลือกตั้ง เอาเงินภาษีไปใช้เอง จนประเทศชาติล่มจมทำให้ประชาชนอดอยาก แต่ทางผู้ว่าการรัฐตาชิล่าเฟดดี้เบอร์โนได้โพสต์คลิปฉลองคริสต์มาสกับครอบครัว พร้อมกับอาหารที่มีอยู่เต็มโต๊ะ และเขาก็บอกว่าสวัสดีครับทุกคน ผมมาฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวเพราะคริสต์มาสคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด ดูอาหารของเราสิ เต็มโต๊ะเลย เรามาระลึกถึงประเพณีของเรา ทุกคนมาฉลองคริสต์มาสกันเถอะ แต่ที่มันตลกที่สุดคืออาหารที่อยู่บนโต๊ะมันคืออาหารปลอมฮะ เหมือนผู้ว่าคนนี้นะครับจะจัดฉากหลอกคนทั้งโลกว่าประเทศของตัวเองอยู่ดีกินดี แต่ทำไมไม่ใช้อาหารจริงไปเลยวะ คิดว่าประชาชนเขาโง่มากมั้ง และผู้หญิงเสื้อแดง มีการทำท่าเอาส้อมมาจิ้มอาหารเข้าปากที่จัดคริสต์มาสก่อนเนี่ยก็เพราะอยากกระตุ้นเศรษฐกิจว่ากันว่าเงินหนึ่งล้านเวเนซื้อได้แค่กระดาษทิชชู่หนึ่งม้วน นักการเมืองอยู่สบาย แต่ประชาชนกำลังจะอดตาย